สวัสดีนะครับ วันนี้ อีกข้อหนึ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเขียนบรรณานุกรมนะครับ แล้วก็การเรียงลำดับชื่อผู้แต่ง อันดับแรก สิ่งที่ไม่ควรเขียนในบรรณานุกรมนะครับ หนึ่ง ตำแหน่งทางวิชาการนะครับ ทุกกรณีผู้ช่วยศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ ทั้งหลาย ไม่ต้องเขียน สอง คำนำหน้าชื่อ นาย นาง นางสาว ไม่ต้องเขียน นะครับ ยกเว้น ยศพระราชทานหรือว่าฐานันดรศักดิ์ต้องเขียน แต่เราจะเขียนหลังชื่อนะครับ ต่อไป พิมพ์ครั้งที่หนึ่ง กรณีข้อสอบข้อนี้เขียนพิมพ์ครั้งที่สองโอเค ใช้ได้ ใส่ได้ พิมพ์ครั้งที่หนึ่งไม่นิยมเขียน สาม คำว่าสำนักพิมพ์ห้ามเขียน แต่ถ้ามีคำว่าโรงพิมพ์เขียนได้นะครับ และสุดท้ายที่ชอบออกบ่อยๆก็คือจำนวนหน้า จำนวนหน้า ห้ามเขียน โอเค ดังนั้นข้อนี้ก็กินดิบเลย ตอบข้อสอง ต่อมาเป็นการเรียงลำดับ ชื่อผู้แต่งนะครับ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ออกยากมาก นะครับจากชื่อนี้ก็คือศาสตราจารย์ปรีชา ดังนั้นศาสตราจารย์ปรีชาก็ ขึ้นด้วยปอปลา ตามหลักการเรียงลำดับตามพจนานุกรมนะครับ ตามนี้เลย ก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับ ส่วนรอรึกับรอรือจะอยู่หลังรอเรือนะครับ แล้วก็ถัดไปก็เป็นลอลิง แล้วก็เป็นลอลึลอลือ ซึ่งปัจจุบันคงไม่มีคำศัพท์ใช้ละ แล้วก็ไปเป็นเป็นเป็นวอแหวนนะครับ กรณีที่มีอักษรพยัญชนะต้น หรือว่าอักษรต้นคำเหมือนกัน เราจะดูตัวอักษรตัวถัดไปนะครับ หรือกรณีที่มีตัวอักษรพยัญชนะต้นเหมือนกัน เราจะดูสระที่เกาะพยัญชนะต้นนั้นมา ดูยังไง หนึ่ง ถ้าพยัญเอ่อถ้าพยัญชนะต้นนั้นไม่มีสระเกาะ ไม่มีสระมาเกาะนะครับ เราก็จะดูตัวอักษรตัวถัดไป แต่ถ้ามีสระมาเกาะเราจะเรียงลำดับตามนี้เลยนะครับ ก็เป็นหลักจำง่ายๆก็คือ กกกรกริดกลกวงกอ กกกรกริดกลกวงกอ จะดับยั่ว หมาดำมิดีรึ มืด ต้องมีมืดด้วยนะครับ มือจุดธูปเก๋ เห็นเตะเตาเพราะเขินเฮียเสือแม่แข็งแนะโกโหให้ไป ก็เป็นประโยค ก็พยายามทำให้เป็นประโยคที่พอจะสื่อสารได้ที่สุดนะครับ หมายความว่าอย่างไรถ้าหากขึ้นด้วย กอไก่ กรณีที่ ไม่มีสระมาเกาะก็ต้องดูสระเอ้ยดูพยัญชนะตัวต่อไปก็จะมีเรียงตามนี้เลยนะครับเหมือนเดิมครับกอไก่ฮอนกฮูกเห็นไหมครับกอไก่มาก่อนรอเรือแล้วก็รอรึลอลอลอลิงวอแหวนออ่าง กรณีนี้เนี่ย การเรียงลำดับตามพจนานุกรมเนี่ยนะครับ เขาจะถือว่าออ่างเนี่ยมี ศักดิ์และสิทธิ์เทียบเท่าพยัญชนะ นะครับดังนั้นเนี่ยจะมาก่อน สระตัวอื่น สระอะจะมาก่อนไม้หันอากาศ แล้วก็ตามด้วยสระอัว สระอาตามด้วยสระอัม สระอิสระอีสระอึ สระอือมีตัวสะกดก่อนแล้วจะตามด้วยสระอือไม่ไม่มีตัวสะกดนะครับ โอเคตามที่เห็นนี่เลยนะครับ สระเอะที่มีไม้ไต่คูจะมาก่อนสระเอะ ที่ไม่มีตัวสะกด นะครับ สระแอะที่มีไม้ไต่คูก็จะมาก่อนสระแอะที่ไม่มีตัวสะกด โอเคตามนี้เลย อ่ะกลับไปดูเมื่อกี้ เขาบอกว่าเรียงลำดับแล้วผู้แต่งในข้อใดควรอยู่ก่อนชื่อผู้แต่งก็คือต้องอยู่ก่อนปรีชาดังนั้น สอศาลาเนี่ยตัดทิ้งได้เลยเพราะว่าสอศาลามาทีหลังปอปลาสอเสือก็เช่นกันก็จะเหลือแค่สองข้อก็คือข้อหนึ่งกับข้อห้า ดูตัวถัดไปของปรีชาปรออีปรีปอปลาทุกอันขึ้นด้วยปอปลาเหมือนกันใช่ไหมครับ ถัดไปก็ต้องดูตัว รอเรือ พบว่าตัวที่สองของข้อหนึ่งคือออ่างตัวที่สองของข้อห้าคือถอฐานดังนั้นถอฐานต้องมาก่อนรอเรือ แล้วก็ตามด้วยออ่าง จึงตอบข้อห้า มาดูอีกสักปีนะครับ ของปีนี้ก็เหมือนเดิม เขาบอกว่า ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องก็คือไม่ควรเขียน ตำแหน่งทางวิชาการแต่ปีนี้เขาลวงด้วยการเอาไปไว้ด้านหลังนะครับ ก็ไม่ต้องเขียนก็ตอบข้อสามเหมือนเดิม เหมือนเดิมคือออกคล้ายๆเดิม ทีนี้พอเอามาเรียงลำดับ เรียงลำดับ อันนี้ต้องเอาทั้งห้าชื่อมาเรียงลำดับนะครับ เราก็ต้องเริ่มตั้งแต่กอเอ๋ยกอไก่เลย <laughs> ใครท่องไม่ได้ก็ลำบากนิดหนึ่งก็เริ่มเริ่มต้นเลยก็เป็นฉอฉิงมาอันดับแรก นอนหนูซ้ำกัน นะครับแล้วก็รอเรือแล้วก็วอแหวน ดังนั้นตัวที่เราจะต้องหาก็คือนอนหนูซ้ำกันเนี่ยครับ ตัวที่สองคือรอเรือตัวที่สองคือวอแหวนดังนั้นรอเรือลอลิงวอแหวน รอเรือต้องมาก่อนวอแหวน จึงเรียงลำดับได้ตามข้อสอง อันนี้อาจจะต้องใช้ ความจำเกี่ยวกับเรื่อง กอไก่ถึงฮอนกฮูกกับ ลำดับสระนะครับมันไม่ได้เรียง R R E E นะครับมันเรียงด้วยกัน คำใดก็ตามที่มีรูปสระน้อยจะปรากฏก่อนคำที่มีรูปสระมาก คำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์จะปรากฏก่อนคำที่มีรูปวรรณยุกต์เอาง่ายๆก็คืออันไหนมินิมอลสุดมาอันดับแรกๆอันไหนเยอะเยอะสุดก็ไปอยู่หลังๆนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวขึ้นอันนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็สามารถแคปหน้าจอเอาสวยๆหน่อย อ่ะ แคปหน้าจอเอาไว้ใช้นะครับเอาไว้ฝึกแต่สำหรับคนที่บอกว่าโอ้ จำยาก ก็ต้องมันมีเทคนิคพิเศษก็คือเข้าไปที่ Excel นะครับ Excel แล้วก็ คลุมข้อมูลแล้วไปกดที่ตัวกรอง แล้วก็เลือกว่าเรียงจากน้อยไปหามากก็จะเรียงลำดับตามพจนานุกรมให้ทันทีนะครับแต่ปัญหาคือเวลาเราไปสอบเราจะไม่ได้เอา Excel เข้าไปนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ข้อนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยลงในข้อต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ